Benz E Class ป้ายแดงสีดำคันนี้สุดจริงๆครับ ขอบพระคุณผู้บริหารนะ รถท่านนี้ต้องเป็น CEO เป็นผู้บริหารแน่นอนครับ กับคนที่ใช้ E-Class รถสเกลใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้พื้นที่ของสีเยอะมากนะครับ หลังๆ มาผมพยายามจะสละเวลามาพูดกับทุกคันทุกท่าน เพราะว่าผมอยากจะให้ท่านเก็บรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้ไว้เป็นที่ระลึก ผ่านการทำงานที่เราค่อยบรรจงทำงานให้ท่านตลอดเต็มทั้งวัน แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแบบที่ท่านเห็น สีดำๆ เงาๆ ไร้เส้น ไร้เสี้ยน แล้วก็จะขับเนื้อสีของโรงงานให้ขึ้นเป็นประกายขึ้นมาแบบนี้ไปอีกนานๆ ให้ท่านดูผลงานช้าๆ กับสีดำที่สะอาดสะอาด เวลาเขาตกกระทบบนดวงไฟบนฝ้าเพดาน ตกกระทบบนหน้าเรา มันก็จะคล้ายๆ กระจกเงา เพราะนี่คือขั้นสุดของความเงาของสีรถ ทำไมรถต้องเงางามครับ เพราะมันจะสะท้อนถึงผู้ขับขี่ที่เป็นคนเนี้ยบ เป็นคนที่ใส่ใจ เป็นคนที่รักความสะอาด มันทำให้ถ่ายทอดบุคลิกภาพของเราออกไป เวลาเราไปเจอคน เวลาเราใช้งาน เวลาเราจอดที่ไหน มันจะสะท้อนถึงนิสัยของท่าน เพราะรถนี่ก็เหมือนผิวหนังคนนะครับ ท่านอย่าลืมนะ รถเป็นปัจจัยที่ 5 ที่เราต้องใช้งานกันทุกวัน ติดต่อค้าขายทำธุรกิจ ใช้กับครอบครัว รถที่ดีผิวที่ประณีตแบบนี้ หากได้เคลือบกราฟีน ก็จะเงาฉ่ำแบบนี้ไปอีกตลอด 7 ปี ผมรับประกันให้ผ่านในแบรนด์ Asia car spa เรา ผ่านบัตร Serial Number ตาม Follow ดูแลกันอีก 7 ปีเต็ม เคลือบครั้งเดียวจบครับ ไม่จุกจิกไม่งอแงแน่นอนกราฟีน เพราะโมเลกุลรังผึ้งแข็งบาง และยืดหด self-healing ตัวเองได้ นี่คือความพิเศษของสารซอมบี้ตัวนี้ที่ผมไว้วางใจ อยากให้ท่านดูผลงานไปอีกครั้งหนึ่งรอบๆ เพื่อที่จะได้เป็น story ให้ท่านนะครับ กับรถใหม่ป้ายแดงที่เป็นของขวัญในชีวิตของท่านในช่วงเวลาหนึ่ง รถใหม่หนึ่งคันก็เหมือนของขวัญชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นสำหรับท่านและครอบครัวท่าน และท่านใดที่อยากจะให้ผมมานำเสนอ มีนะครับ หลังๆ มา walk in มาบอกว่าที่จริงรถก็ไม่อยากเคลือบอยากอะไรหรอกครับ แต่อยากให้ผมมารีวิวรถท่าน โอ้ แบบนี้ก็มี ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน อยากให้รีวิวเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ผมจัดให้ทุกคัน และดูเนื้อสีใกล้ๆ ก่อนปิดคลิปครับ สีที่มีคุณภาพ ประกายของสี 2K สีแห้งช้า มันจะเป็นเม็ดบรอนซ์เรียงตัวกันแบบนี้ครับ ระยิบระยับเหมือนกากเพชร นี่คือการเรียงตัวของเม็ดสีโรงงาน ที่เราขัดชัดเงาทำความสะอาดได้ที่ มันก็จะปรากฏการเรียงตัวของเม็ดสีแบบนี้ขึ้นมา ท่านอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ลองเอาแท็บเล็ตหรือมือถือไปส่องฝากระโปรงหน้ารถ มันดูไม่ได้ครับสักคันเลยครับ รอยขีดข่วนเยอะมาก มลภาวะบ้านเรามันโหดร้าย ฝุ่นละอองค่า PM มันเยอะครับ หลังจากนี้ถ้าเคลือบกราฟีนไปมันก็จะไล่น้ำ ทำความสะอาดง่าย แข็ง โอกาสเกิดรอยยากขึ้น นี่คือความพิเศษของกราฟีนที่ Asia car spa เรานะครับ